สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
เขาทำเซ็กไม่ดีเหรอ ไม่เป็นความจริง จริงๆเขาเนี่ยสุดยอดมาก เอ๊ะ อะไร นั่นหมายความพี่กับผมตกหลุมรักหลีตู้แล้วเหรอ ไม่ต้องกังวล พี่น่ะดีใจมาก นี่ฉันสามารถหลอกตัวเองได้ พี่ตกหลุมรักเขาเพราะเขายอดเยี่ยมในด้านบนเตียงนั่นเหรอ พี่รับมือมันยังไงบ้างอะมีลูกแล้วไม่สามารถย้อนกลับได้นะ <laughs> เรามีลูกอยู่แล้ว ห้องตรวจสอบ น้องเคยมันสังเกตในเรื่องของเรา ดูเหมือนว่าจะต้องดูแลเขาอย่างดี คุณนายหญิง นายท่านหลินอยากชวนคุณใจสือไปกินข้าวกลางวันกัน กรุณาไปที่ห้องอาหาร นอกจากนี้ นายท่านออกแบบห้องรองเท้าสำหรับคุณ รองเท้าดัดดีที่สุดยอดของแบรนด์ต่างๆ อีกจำนวนมาก และจะปรับเปลี่ยนต่อภายหลังไปเรื่อยๆ เขาพูดว่าคุณสามารถเปลี่ยนรองเท้าที่คุณใจสือส่งมาให้คุณ เปลี่ยนรองเท้าใหม่ในห้องรองเท้าได้ทุกๆชั่วโมง อ่าฮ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 ่าดีจัง พวกเขากำลังจะเริ่มสงคราม ใช้เงินมันไม่สำคัญเลยจริงๆ ห้องอาหาร พี่หมูสับปลาเปรี้ยวหวานพี่ชอบมากที่สุด กินไก่วัวอี ทำไมความสัมพันธ์ระหว่างสามีของฉันกับน้องชายของฉัน จึงเป็นแบบนี้เนี่ย เหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างแม่สามีและลูกสะใภ้เลยอะ ใช่แล้ว ค้นหาวิธีสร้างเรื่องร่วมกันระหว่างพวกเขา เสี่ยวเฉินแต่เป็นหนุ่มโรงเรียนที่ได้รับความนิยมมากกว่าล้านคนบนเน็ต เธอจะแฟนใหม่ไหมเร็วๆนี้ไหมล่ะ ผม นายท่านลินผู้ติดตามของคุณทะลุ100 ล้านบนเน็ตแล้ว และตอนนี้กลายเป็นหัวข้อที่รับความนิยมสูงสุดในรายการกระแสนิยม เป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดถึง มีหลายหนุ่มสุดหล่อและสาวสวยไล่ตามพี่มาก่อน ทำไมพี่ถึงเลือกหลี่ตู้เลย เพราะ มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถให้ครอบครัวที่แท้จริงแก่ฉันได้ ฉันรู้สึกปลอดภัยที่มีเขาอยู่เคียงข้างฉัน ลินตู้แม้ว่าเราอยู่ต่อหน้าเสี่ยวเฉินในตอนนี้ แต่ฉันก็พูดอย่างจริงใจ ฉันหวังว่าคุณจะตั้งใจฟังและไม่ทำให้ฉันผิดหวัง รู้สึกว่าเธอไม่ได้โกหก น่าจะเป็นความรู้สึกที่แท้จริงของเธอ กินข้าวเถอะ โอเค ไม่แน่ใจว่าหลี่ตู้จะเป็นยังไง แต่ดูเหมือนว่าพี่เนี่ยจะตกหลุมรักจริงๆ วันต่อมาตระกูลสือ กุใจสือคุณหนูสือกลับมาแล้วโปรดเข้ามาด้านใน ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ หวยอี้เสี่ยวเฉินในสุดก็กลับมาพวกเรารออยู่ตั้งนานแล้ว ทำไมฉันรู้สึกมันอยู่ในกองขยะล่ะ อยากจะหันหลังกลับและจากไปจริงๆเลย รอยยิ้มนั้นช่างน่าขยะแขยง คุณหลินไม่กลับมาด้วยเหรอเขาป่วยหรือไปต่างประเทศหรือเปล่าล่ะ อ๋อ เขาเพียงแค่ไม่อยากมาเท่านั้น แล้วก็ไม่สนใจที่จะไปอธิบายความเห็นเพิ่มเติมเลย ของขวัญและทุกอย่างทิ้งไว้ที่ประตูข้างนอก ลูกเขยคนนี้ตรงไปตรงมาเกินไป แม้แต่จะหลอกล่อฉันก็ไม่ยอมเลย โอ้ยอี หลังจากแต่งงานเธอก็เลื่อนวันที่ควรกลับบ้าน ยังไม่ได้พาสามีกลับมาด้วยซ้ำนี่เป็นความไม่สุภาพอย่างแท้จริง นั่นนะสิ อย่าคิดว่าแต่งงานกับตระกูลหลินแล้ว จะทำอะไรก็ได้ เราได้ทำการเตรียมการอย่างมากเพื่อต้อนรับลูกเขยเรา แต่ตอนนี้ทุกอย่างเสียไปหมดแล้ว คุณกล้าพูดแบบนั้นต่อหน้าพี่สาวผมเหรอ?